ตอนนี้ที่บางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทรามีคาเฟ่คาเฟ่หนึ่งที่สามารถนั่งรถไฟชมวิวภายในคาเฟ่ได้ แล้วยังมีสระน้ำขนาดใหญ่ตั้งอยู่กลางคาเฟ่ด้วย แล้วก็ยังสามารถปั่นเป็ดหรือว่าพายเรือคายักเล่นได้อีกด้วยนะครับ นอกจากนี้เรายังสามารถพักค้างคืนได้อีกด้วย เพราะว่าที่นี่เขามีที่พักด้วยนะครับทุกคน แล้วก็ยังมีสวนสัตว์ขนาดเล็กให้ชมด้วยนะครับ ซึ่งเราสามารถให้อาหารน้องๆได้ด้วยเช่นกันนะครับ วันที่ผมไปมีน้องควายออกมากินหญ้าด้วยอะ
นอกจากนี้เขายังมีสวนน้ำให้เล่นด้วยนะครับ
ถ้าใครกลัวร้อนก็หายห่วงเลยครับ เพราะว่าที่นี่เป็นสวนน้ำในร่ม แต่ว่าต้องใส่ชุดว่ายน้ำด้วยนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เพราะว่าที่นี่เขามีให้เช่าด้วยครับผม ตรงบริเวณสวนน้ำเขาก็มีเทมโพลีนให้เล่นด้วยนะครับ เนื่องจากที่นี่เขามีหลายโซนนะครับ เลยทำให้คาเฟ่ที่นี่เป็นอีกหนึ่งคาเฟ่ที่มีมุมถ่ายรูปเยอะมาก แล้วแต่ละโซนก็ตกแต่งแตกต่างกัน รับรองว่าใครไปคาเฟ่ที่นี่จะได้รูปกลับมาไม่จำเจเลยครับผม
แล้วที่นี่มีชื่อว่านันทวันปาร์ค 888 ตั้งอยู่ในย่านบางน้ำเปรี้ยวคลอง 17 จังหวัดฉะเชิงเทราครับ เดี๋ยวเราไปดูรีวิวเมนูอาหารกันบ้างดีกว่านะครับว่ามีอะไรน่ากินบ้าง เริ่มกันที่เมนูแนะนำของทางร้านเขาเลยครับ นั่นก็คือเมนูไก่ย่าง ต่อไปคือเมนูเล้งเนื้อแซ่บๆเลยครับ อีกหนึ่งเมนูที่เด็ดมากๆของร้านเขาก็คือเมนูเนื้อย่างนะครับ
หรือจะเป็นเมนูเนื้อจิ้มแจ่วเขาก็ทำออกมาได้โอเคเลยครับ
เมนูต่อไปคือเมนูผัดไทยกุ้งสดนะครับ ต่อไปคือเมนูปลากระพงลุยสวน ต่อไปคือเมนูปลาทับทิมทอดกระเทียม ต่อไปคือเมนูข้าวผัดเนื้อเค็ม เมนูส้มตำถาดเขาก็มีนะครับ หรือจะเป็นเมนูพิซซ่าเขาก็มีเหมือนกัน ของทานเล่นหรือว่าขนมหวานเขาก็มีอีกเพียบเลยครับ